มาที่ ภารกิจที่สำเร็จการเยี่ยมเยี่ยมมองมองของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหลาวครับที่สหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่จำกัดจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2556 นะครับเพื่อสรุปผลการดำเนินงานของสหกรณ์ในรอบปีที่ผ่านมาและก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้เกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยร่วมตัวกันในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับทางด้านนายนิพนธ์บุญยมณีครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะประธานการประชุมในครั้งนี้นะครับก็ได้แสดงความชื่นชมและก็ยินดีที่สหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่นะครับจำกัดเนี่ย ได้พัฒนาและก็เจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องดังเห็นได้จากปริมาณธุรกิจที่สหกรณ์ได้บริการให้แก่สมาชิกเพิ่มสูงขึ้นและก็มีฐานะการเงินตลอดจนพ้นการดำเนินงานรวมถึงกำไรให้บริการแก่สมาชิกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการเสริมสร้างและก็ให้เกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกร่วมตัวกันในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจและก็สังคมและก็ให้สมาชิกสหกรณ์การเกษตรของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับมีฐานะทางด้านเศรษฐกิจนี่ที่ดีขึ้น ทางด้านสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่นะครับ จำกัดเนี่ยนำโดยนายหลับนุประดิษฐ์นะครับ ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่จำกัดได้จัดการประชุมสามัญประจำปี 2556 นะครับเตสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่จำกัดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและวันที่ 13 ตุลาคม 2556 ที่ผ่านมา โดยมีนายนิพนธ์บุญยมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับเป็นประธานในการประชุมพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่และสมาชิกสหกรณ์ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยทางด้านสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่จำกัดมีการดำเนินงานที่ผ่านมาในรอบปีนะครับซึ่งมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยจำนวน 6,389 คนเห็นได้จากทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 1,333 ล้านบาทเศษนะครับสามารถระดมเงินออมในรูปแบบเงินฝากและกระทุนเรือนหุ้นได้สูงถึง 1,208 ล้านบาทเศษและการให้บริการสินเชื่อแก่สมาชิก 1,152 ล้านบาทเศษเพื่อแก้ปัญหาความยากจนนะครับโดยมีการบริการสินเชื่อจากเงินทุนของสหกรณ์เองทั้งนี้นะครับสหกรณ์ได้คิดดอกเบี้ยเงินกู้จากสมาชิกในอัตราลดลงอย่างต่อเนื่องและกับผลประกอบการดำเนินธุรกิจสหกรณ์สามารถทำกำไรสุทธินะครับได้ถึง 36,843,543 บาท 80 สตางค์ครับ นอกจากนี้ครับสหกรณ์ยังประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจมีกำไรนะครับสหกรณ์ก็จ่ายเงินปันผลเฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิกตลอดจนเอื้ออาทรต่อชุมชนสังคมโดยมีการสนับสนุนส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมทางด้านการกีฬาพัฒนาสุขภาพอนามัยสนับสนุนกิจกรรมทางด้านศาสนากิจกรรมสาธารณกุศลอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างสรรค์สังคมต่อไปจึงขอฝากให้มวลสมาชิกทั้งหลายรวมถึงกับคณะกรรมการดำเนินการฝ่ายจัดการตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่จะรวมใจกันพัฒนาสหกรณ์ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงตลอดไปนะครับ ทางด้านนายนิพนธ์บุญยมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับในฐานะประธานการประชุมในครั้งนี้ก็ได้กล่าวว่าขอแสดงความชื่นชมและก็ยินดีที่สหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่จำกัดเนี่ยได้พัฒนาและก็เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องดังเห็นได้จากปริมาณธุรกิจที่สหกรณ์ให้บริการแก่สมาชิกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและก็มีฐานะการเงินตลอดจนผลการดำเนินงานรวมถึงมีกำไรให้บริการแก่สมาชิกก็เพิ่มซึ่งคุณเหล่านะครับและก็มีฐานะการเงินตลอดจนผลการดำเนินงานรวมถึงกำไรเพิ่มสูงขึ้นทุกปีแสดงให้เห็นถึงการทุ่มเทเสียสละการมุ่งมั่น ที่เกี่ยวข้องของทุกฝ่ายนะครับตั้งแต่คณะกรรมการดำเนินการเจ้าหน้าที่สหกรณ์ตลอดจนสมาชิกนะครับต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจังในการสร้างสรรค์งานสหกรณ์แห่งนี้ให้สามารถอำนวยประโยชน์แก่สมาชิกสังคมชุมชนได้อย่างกว้างขวางนะครับ นายนิพนธ์บุญยมณีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับยังเชื่อว่าการที่สหกรณ์แห่งนี้ได้มีการบริการสินเชื่อจากเงินทุนของสหกรณ์เองเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่สมาชิกส่วนใหญ่ได้มีการออมระดมเงินฝากและก็สะสมเงินทุนเรือนหุ้นไว้กับสหกรณ์เป็นการสร้างความเข้มแข็งความมั่นคงนะครับให้แก่ตนเองและครอบครัวในทางกลับกันเนี่ยเมื่อสมาชิกเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพก็สามารถกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่ยุติธรรมเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขเสริมสร้างอาชีพและมีการสร้างรายได้ให้สูงขึ้นการลงทุนขยายกิจการนะครับเพื่อประกอบอาชีพที่จำเป็นต้องใช้วัสดุเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ในการผลิตนะครับตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อครอบครัวแก่สมาชิกทั้งหลายนะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่ จำกัดเนี่ยควรมีความร่วมมือกันอุดหนุนสินค้าและใช้บริการทางด้านต่างๆในกิจกรรมของสหกรณ์อย่างสม่ำเสมอเพื่อความเจริญก้าวหน้าของสหกรณ์ในอนาคตนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับร่วมมือร่วมใจร่วมขาร่วมค่ายที่ชื่อว่าสหกรณ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่การให้การดูแลให้ความสนใจของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับยินดีด้วยนะครับซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านทีเดียวครับเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่นะครับนลับ นูประดิษฐ์